แย่แล้วคุณตุงรวจ
ฮะอะไรเหรอจ้าแม่หนูมีอะไร
แย่แล้วพี่ฟ้าพี่ฟ้าโดนจับตัวไปอ่ะในบ้านอ่ะ
บ้านไหนพูดพูดชัดๆเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะพี่ฟ้าโดนจับตัวไปที่ไหนนะจ๊ะ
โดนโดนขังอ่ะโดนขัง
อ๋อโดนขังเลยเหรอ
โดนขังไว้ในบ้านสีเทา
โอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาคนไปช่วยเขาด้วยใช่ไหมหนึ่งคน
ใครอ่ะ
เออเดี๋ยวก่อนนะอ่าฉันเนี่ยกำลังยืนเฝ้าเวรยามอยู่นะก็เลยไม่ว่างเอาไปเอางี้เอางี้อ่าเข้าไปข้างในแล้วก็คุยกับตำรวจพี่เกตนะไอไอเจ้าผมสีฟ้านั่นน่ะรู้จักใช่ไหม
รู้จักรู้จัก
เออคุยกับหมอนั่นนะบอกให้หมอนั่นพาไปนะเพราะว่าหมอนั่นว่างมากๆเลยแหละอ่ะเข้าไปคุย
พี่เกด
เออว่าไงเหรอ
ว่างไหมเนี่ย
ไม่ว่างกำลังดูช่องพี่เกตอยู่ครับ
ไม่ได้แล้วเย่แล้วพี่ฟ้าพี่ฟ้าหายตัวไป
พี่ฟ้าหายตัวไปเหรอแต่
ใช่
แต่ว่าตอนประมาณสี่โมงครึ่งอะพี่เกตลงคลิปทุกวันเลยนะ
แล้วไง <laughs> โอ้ยคนละล่วง
อ่ะแล้วพี่ฟ้าไปไหนอะ
พี่ฟ้าหายตัวไปในบ้านอ่ะมีเด็กอยู่สองคนด้วยอ่ะ
บ้านประมาณไหนบ้านตรงไหน
บ้านบ้านสีเทาอ่ะแค่นั้นแหละ
อุ้ยบ้านสีเทาเหรอมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอหัวหน้าไปทำงานก่อนหัวหน้าหัวหน้าข้างหลังอะ ผมขอไปทำงานนะ
เอ้ยเออรีบไปเหอะเร็วๆเลย
ได้ได้ได้ไปไปมี่พาพาไปหน่อยบ้านหลังไหน
บ้านบ้านตรงข้างเด็กอนุบาลอ่ะ
ก็ก็พาไปหน่อยดิ
แป๊บหนึ่งสิ
รออะไรอะ รอรอดูช่อง
โอเคพี่เกตเราไปกันดีกว่าพร้อมแล้ว
เอ้ยพร้อมแล้วในสุดก็ดูคลิปพี่เกตจบกันเนาะสองคน
โอ้ยสนุกมาก
เอ้ยไป ไปยังอะ
ไปแล้วแอคท่าก่อนแอคท่าก่อน
ยัง เออเนี่ย
ยังดูไม่จบยังดูไม่จบ
ดูจบแล้วเนี่ยไปไปได้แล้ว
ยังขออีกตอน
อีกต่อ <laughs> เดี๋ยวพี่ฟ้าตายเดี๋ยว เร็ว
ไปเร็ว
รออะไรอะ
เอาละ เรามาเริ่ม ตามหาเด็กๆพวกนั้นกันเลยดีกว่านะ เธอจะได้เป็นแขกคนสำคัญของบ้านหลังนี้เลยล่ะทั้งสองคน ส่วนเด็กผู้หญิงที่อยู่ด้านหน้าเอาไว้ จัดการสองคนนี้เสร็จก็ไม่สาย โอ้แต่ก่อนหน้านั้นฉันคงต้องทักทายคนสำคัญของบ้านฉันก่อน สวัสดีครับคุณยายผมกลับมาแล้วครับ นี่คุณยายอยู่บ้านคนเดียวเหงาหรือเปล่าผมออกไปทำงานมาดูเหมือนว่าจะมีคนแอบเข้ามาในบ้านของเราด้วยคุณยายไม่เป็นไรใช่ไหมครับ แต่ ผมว่าจะชวนทั้งสองมานั่งคุยกันสักหน่อยนะครับ เผื่อทั้งสองอาจจะช่วยพวกเราสองคนได้ ผมน่ะอยากรักษาคุณยายให้หายสักที ใช่ไหมครับคุณยายคุณยายก็อยากจะหายเหมือนกัน นี่คุณยายพูดกับผมหน่อยสิครับ คุณยายครับ คุณยาย ทำไมคุณยายไม่พูดกับผมเลยล่ะเนี่ย คุณยาย ไม่ไม่เป็นไรนะครับคุณยาย เดี๋ยวผมจะรักษาคุณยายเอง ผมรักคุณยายนะครับ คุณยายแกรนี่ เอาละครับ คุณยาย ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ในฐานะที่เป็นหลานของคุณยายแกรนี่ รอผมก่อนนะครับ อืม ฉันควรจะทำยังไงกับเด็กพวกนั้นดี ถ้าจับมาคุยตรงๆเลย ก็คงจะไม่ดีละมั้ง เขาคงจะตกใจกลัวไม่น้อยเลย ถ้าเห็นฉันถือสิ่งนี้ไป เอาเป็นว่าต้องดักไว้ก่อน เพราะยังไงก็คงออกจากบ้านหลังนี้ได้ไม่ได้ง่ายๆแน่ๆ เจอฉันแน่ เจ้าพวกเด็ก จอมบุกรุก <laughs> ดูเหมือนว่าจะยังอยู่ชั้นบนนั่น คงเห็นหมดแล้วสินะว่าในบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง ช่างซอกแซกจริงๆ แต่พวกเธอก็คงไม่รู้เหมือนกันว่า ฉันที่เฝ้ามองบ้านหลังนี้อยู่ เป็นคนที่เธอคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ฉันจำได้ดีเลย นักเรียนชั้นม ห้า ชื่อฟ้าสินะ คงต้องทำความรู้จักกันให้ดีขึ้นไปกว่านี้ซะแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ ฉันได้ยินเหมือนใครเปิดประตูเข้ามา มีคนเปิดประตูได้แล้วอย่างนั้นเหรอ เราลองไปดูกันเถอะครับพี่ นั่นสิ เราลองไปดูกัน
เออ นี่นี่
เดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าจะมีใครยืนอยู่ตรงหน้าประตูจริงด้วยแหละ เฮ้ย จริงเหรอครับ งั้นพวกเราก็จะได้กลับแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย ไม่รู้สินะเออเขาดูแปลกๆไงดู
ฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ย ไม่ต้องไปหาเลยนี่นะ ลงมาหาเองอย่างนั้นเลยหรืองั้นเหรอ ว้าว เยี่ยมเยี่ยมจริงๆ พวกเธอ ฮ่าฮ่าฮ่ารออยู่ตรงนั้นก่อนนะเด็กๆ นี่ พวกเธอ ว่า อยู่ในบ้านนี้อย่างนั้นเหรอ มาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอจ๊ะ
เออนั่น นั่นครูที่สอนวิทยาศาสตร์ หรือเปล่าคะ ใช่ไหม
ฮ่าใช่แล้ว จำฉันได้สินะ
อ่าจำได้ค่ะ เคยเรียนด้วยกันอยู่ พี่ครับ คนนี้เป็นใครอย่างนั้นเหรอ อ๋อ คนนี้เหรอ เขาเป็นคุณครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนของพี่น่ะ โอ้ คุณครู มาช่วยพวกเราอย่างนั้นเหรอครับ
หืม มาช่วยอย่างนั้นเหรอ ก็ว่าได้ แต่ว่าฉันก็มีเรื่องอยากให้พวกเธอช่วยเหมือนกันนะ นี่ ช่วยมาเป็นอวัยวะให้กับคุณยายของฉันได้ไหมล่ะ ฮ่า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 คุณยายของฉันน่ะต้องการการรักษาน่ะพวกเธอช่วยได้แน่นอนแล้วฉันก็จะช่วยพวกเธอด้วยนะ ฮะไม่นะพี่ครับคนนี้เขาเขาจะทำอะไรพวกเราเนี่ยเอ้ยหนีกันเถอะพี่ครับเอ้ยอย่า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 มาทางนี้อย่ามาทางนี้ไม่หยุดอย่าตามมาเอ้ยแย่แล้วครับพวกเราจะโดนจับได้แล้วพวกเธอหนีไม่พ้นหรอกนะ เอ้ยแย่แล้วตันแล้วสิทำไงดีวันนี้ไม่มีทางออกซะด้วยแย่แล้วพวกเธอจงมาเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของฉันซะเถอะนะ
ไปเร็วไปเร็วพี่เกตเราจะเอารถคันไหนไปดีเนี่ยระหว่างรถคันนี้กับรถคันนู้น
เฮ้ยพี่กันว่ารถมอไซค์เนี่ยน่าจะเร็วกว่านะไป
จริงเหรอ
ไปจริงเร็วเร็วเร็วกว่าจริงๆเลยอ่ะ
อ่ะไปก็ไปอ่ะ
เนี่ยไม่เชื่อก็ลองดูเนี่ยนี่ไง
นี่พี่เกต เลี้ยวเลี้ยวขวา
เงี้ยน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 
นี่ตรงนั้นอ่ะเห็นเปล่า
เฮ้ยบ้านหลังนั้นเหรอสูงสูงป่ะ
สูงสูง
เฮ้ยเฮ้ยเราใครมานั่งอยู่หน้าบ้านอ่ะ
จอดจอดเลยจอดเดี๋ยวชนนะเดี๋ยวชน
นั่นน่ะเดี๋ยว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 ไปดูคนหน้าบ้านก่อน
เดี๋ยวนะพี่เกต
เฮ้ย
เด็กอ่ะ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรตรงเนี้ย
เออช่วยด้วยค่ะพี่พี่ฟ้าเข้าไปข้างในกับเด็กผู้ชายอีกคนน่ะออกมาไม่ได้นานมากแล้วช่วยเขาด้วย
อุ้ยงั้นเดี๋ยวไปช่วยให้
พี่ฟ้าเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
ประตูมันล็อกอยู่นะคะเปิดประตูไม่ได้
นี่ skill พระเอกจากหนัง
skill พี่เอกอะไรอ่ะ
เอ้ย skill พระเอกจากนี่ไงหนังแอคชั่น
action
ถีบประตู
ทีบ
เอาไม่ถีบก็ได้ยิงก็ได้อะยิง
เอาไม่เอาเสียของ
เอ้ยยิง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 มันไม่มันเปิดไม่ได้ก่อนยิงยิงยิงนัดนึงยิงนัดนึง
ไม่เอาเสียของมาเสียของ ไม่เอาพี่เกตอย่ายิง
ไอ้กุญแจแตกแล้วกุญแจแตกแล้วไปเราไปได้แล้ว
ไปเร็วเหรอ
เอ้ยเราเข้าได้แล้วเนี่ย
อ่ะไปดิ
มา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 
ช่วยด้วยอย่าเข้ามานะโอ้อย่าเข้ามา
เฮ้ยพี่เกต
เสียงเสียงเสียงใครเสียงใครก็ไม่รู้
เสียงพี่ฟ้า
ฮ่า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 เสร็จฉันแน่
แล้วใครไม่รู้อ่ะ
ไหนอยู่ไหน
นั่นน่ะในห้องนั้นน่ะได้ยินเสียงมาจากในห้องนั้นน่ะนั่นน่ะขึ้นไป
ในห้องไหนอะห้องไหนอะห้องไหน
เอ๊ะเอ๊ะอย่าเข้ามา
ไหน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 
นั่นน่ะพี่ฟ้า
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเสื้อม่วงๆนั่นน่ะ
เอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามาอย่างนี้ไม่เอา
ม่วงๆอ่ะ พี่เกตเร็ว
แป๊บนึงกำลังหาทางไปอยู่นี่ฉันขอจับกุมนายในข้อหาลักพาตัวโจรกรรมปล้นฆ่าคดีจี้ทำทุกอย่างเลยจี้ห้อยคอ
ไปเลย จี้อะไร ทำทุกอย่างเหรอ
จี้ห้อยคออ้าวเงืมึนดิ
คือทุกคนมาช่วยฉันใช่ไหม
ขอเล่นมุกห้าบาทสิบบาทก่อนได้ปะ
ขอบคุณนะหลังจากนั้นตำรวจพี่เกตก็ได้นำผู้ร้ายเข้าไปขังที่คุกและพวกเราสี่คนที่มีพี่เอมมี่มาช่วยเนี่ยรวมเป็นสี่คนก็เข้ามานั่งเล่นกันที่สวนสาธารณะอย่างมีความสุขดีจังเลยนะที่พวกเรารอดมาได้ขอบคุณพี่เอมมี่แล้วก็พี่เกตมากๆเลย